Crypto Top 10 สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็มีข่าวสารที่สำคัญเกี่ยวกับตัว Luna Classic เนาะเพราะว่าวันนี้เขาก็ได้มีข้อตกลงเกี่ยวกับ Do Kwon ออกมานะ ซึ่งก็ทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะบูมนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงผมมันดูฟังดูแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเป็นหวัดไม่สบายนะเดี๋ยวเราไปที่ข่าวแรกกันเลยเนาะเพราะว่าวันนี้ตลาดมันก็เขียวแล้วถูกไหมครับเดี๋ยวเราเอาข่าวของ Luna Classic แล้วก็ของ Terra คือองค์ประกอบของเครือข่าย Terra ทั้งหมดมาในวันนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นข่าวที่สำคัญสำหรับใครที่ถือเหรียญของ Terra อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัว Luna 2.0 Ustc แล้วก็ Luna Classic นะ ซึ่งจากที่เขาได้มีการเข้าไปพูดคุยกันแล้วก็ตกลงกันในศาลหรือว่าการดำเนินคดีในส่วนของตัว Terraform Lab แล้วก็ Do Kwon เนาะเพราะว่าวันนี้เองนะครับตัว Terraform Lab แล้วก็ Do Kwon เนี่ยตกลงในหลักการยุตินะครับคดีฉ้อโกงกับตัว SEC เนาะแล้วก็การยื่นฟ้องของศาลเนาะถึงแม้ว่าตอนนี้ Do Kwon เนี่ยจะอยู่ระหว่างการประกันตัวแล้วก็การส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจากมอนเตเนโกรไปยังตัวสหรัฐหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้มีตัวแทนหรือว่าคนที่เป็นตัว Terraform Lab เขาก็เข้าไปในส่วนของในศาลแล้วก็ทำเรื่องอะไรต่างๆถูกไหมครับ แต่ทว่าข้อตกลงหรือว่า รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับการเปิดเผยมาว่าเขาตกลงกันยังไงเป็นเงินเท่าไหร่หรือว่าคดีอะไรยังไงเนี่ยคือก็ไม่ได้แบบเผยตรงนั้นออกมา ซึ่งมันก็เป็นที่น่าแปลกนะว่าทำไมถึงไม่เปิดเผย เพราะว่าเดี๋ยวคนก็บอกว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวในการจ่ายเงินให้กับคนที่ได้รับผลกระทบหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะมีรายละเอียดตรงนั้นให้อีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าทันทีที่ข่าวนี้ออกมาครับราคาเหรียญนี้ก็พุ่งไปกว่า 38% สำหรับเจ้า Luna 2.0 นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเรียกค่าปรับไปประมาณ 5.3 พันล้านดอลลาร์ถูกไหมครับเพื่อยุติคดีเนาะซึ่งเป็นค่าปรับที่ค่อนข้างสูง จากโครงการสกุลเงินดิจิตอลของตัว Terraform Lab เนาะแล้วก็ได้มีการตอบต่อศาลว่าควรกำหนดโทษทางแพ่งที่มันเหมาะสม แล้วก็การละเมิดเท่านั้นแล้วก็มีการต่อรองราคามา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วค่าปรับ คือเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดเผยเนาะซึ่งระหว่างนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของการยื่นเอกสารเพื่อที่จะให้เปิดเผย เพราะว่าหลายๆคนเขาก็อยากจะให้เปิดเผยเพื่อที่จะ มันจะได้กระจ่างใส ซึ่งนะครับในระหว่างการพิจารณาคดีคุณคริส อาร์มานี CEO เขาได้กล่าวว่าบริษัทอยู่ระหว่างการพิจารณาการล้มละลาย แล้วก็ได้มีสินทรัพย์ที่เหลืออยู่ประมาณ 150 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทนายความของ Do Kwon ได้กล่าวว่าไม่มีผลกำไรที่ผิดต่อกฎหมายหรือว่าการไล่ออก ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายขยายความตรงนี้ให้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัว Terra 2.0 หรือว่าตัว Terra เดิมของตัว ที่เป็น Terra อย่างเดียวนะซึ่งก่อนนั้นมันเป็นการอุบัติเหตุเนาะที่มันล้มลงมาแล้วก็ไม่ได้พอสร้าง 2.0 ขึ้นมาก็ไม่ได้แบบว่ามีการซื้อหรือว่าข่าววงในในการปั่นราคาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งนะครับก็มีการจ่ายเงินชดเชยให้กับพนักงานแล้วก็ปิดปากคนเหล่านั้นไปซึ่งก็ไม่ได้มีใครให้การที่เป็นประโยชน์หรือว่ายอมที่จะพูดว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่นะซึ่งตามรายงานภาษาอังกฤษที่เขาเผยออกมาเลยในการเขาก็บอกว่าระหว่างตัว Terra Money นะเกี่ยวกับการขาดความโปร่งใสเกี่ยวกับการรายงานคำประกาศขององค์กรล้มละลายของเดือนที่พวกเขาผ่านมาเพื่อชำระเงินคืนแล้วก็เงินบำนาญแก่พนักงานคนสำคัญแล้วก็การยื่นล้มละลายพวกนี้นะเขาเลือกที่จะจ่ายเงินให้กับพนักงานคนสำคัญคือตัวใหญ่ๆก่อนนะเพื่อที่จะปิดปากคนเหล่านั้น แล้วก็ TFL ก็ได้ชำระเงินให้กับพนักงานคนสำคัญก่อนการล้มละลายแล้วก็การชดเชยการจ่าย ซึ่งพวกนี้นะครับเอ๊ะทำไมเขาถึงจ่ายเงินให้กับพนักงานเหล่านั้นก่อนที่ยื่นล้มละลายเพราะว่าเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่จ่ายให้คนที่รู้ความลับหรือว่าคนที่วางแผนมาด้วยกันหรือว่าคนที่แบบว่าเวลามีอะไรก็จะประชุมคนใหญ่ๆถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำนั้นคนเหล่านี้พูดอะไรออกไปเนี่ยหน้าที่จะเป็นผลกระทบซึ่งเขาทำการเคลียร์ทุกอย่างก่อนที่จะไปยื่นล้มละลายซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้คนรู้สึกแบบเฮ้ยแบบนี้มันไม่โปร่งใสแล้วและตอนนี้นะพวกเขาก็ได้จำกัดไม่ให้สาธารณชนเห็นว่าพนักงานคนไหนได้รับเงินอะไรไปบ้างจำเงินเท่าไหร่แล้วก็เป็นเงินเท่าใดเนาะซึ่งเขาบอกว่าเชื่อว่าเงินเนี่ยเป็นเงินแรงจูงใจนะประมาณ 6.5 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะซึ่งก็บอกว่า พอคนก็เห็นมาแบบนั้นซึ่งบอกว่าเฮ้ยต่อให้มันมีอะไรแบบนั้นออกมาว่าเป็นความลับเนี่ยก็ไม่เป็นเสียหายเลยเปิดเผยออกมาเลยว่าจ่ายเงินให้ใครไปบ้างโดยนะครับเขาได้มีข้อเสนอมาว่าผู้ดูแลทรัพย์สินเนี่ยกำลังขอให้ศาลให้ TFL เนี่ยเผยการชำระเงินพร้อมรายชื่อของคนทั้งหมดที่เขาได้จ่ายเงินไปนะแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรือว่ากระเป๋าเงินดิจิตอลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมคือแค่บอกว่าจ่ายเงินไปให้ใครเท่าไหร่ชื่ออะไรแค่นี้นะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่อะไรพวกนี้ไม่ต้องเปิดเผยเอาแค่ชื่อกับจำนวนเงินที่จ่ายให้กับแต่ละคนไปกระเป๋าเงินดิจิตอลอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องเปิดเผยเพราะว่าเดี๋ยวคนไปตามสืบที่อยู่หรือตามเบอร์โทรหรือว่าตามกระเป๋าเงินนี้ได้ขอแค่เปิดเผยมาแค่นี้ก็พอจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยมันมีเงินเท่าไหร่มันเป็นเงินเท่าไหร่จ่ายให้ไปเท่าไหร่จ้างทนายความเท่าไหร่หรืออะไรพวกนี้ค่าปรับเท่าไหร่คือเปิดมาเลยซึ่งคนเขาก็รอดูอยู่เพราะว่านี่แหละครับมันจะทำให้คนที่หายแคลงใจนะซึ่งเขาก็บอกว่าตัว Terra เนี่ยโปร่งใสนะครับไม่ได้มีการซื้อขายข้อมูลก่อนจะปั่นราคาหรือว่าอะไรแน่นอนไอตัว Terra 2.0 นะซึ่งเป็นอะไรที่สามารถไว้ใจได้เนาะแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลักฐานอะไรสักบางอย่างครับซึ่งเขาบอกว่านะครับโปร่งใสไม่มีการซื้อขายข้อมูลไม่มีการปั๊มอะไรแน่นอนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะว่า Luna 2.0 เนี่ยเริ่มปั๊มเวลา 16.25 ถูกไหมครับ แต่ว่าข่าวประกาศออกมา 17.05 ซึ่งราคาปัจจุบันลดลงมา 5%หลังจากที่มีการประกาศมา ซึ่งที่เขาบอกว่าโปร่งใสไม่มีการซื้อขายข้อมูล ไม่มีการแบบคนวงในรู้ว่าเหรียญจะขึ้นเหรียญจะลงเนี่ยไม่มีใครรู้คือเป็นตามกลไกการตลาดก็เป็นอะไรที่น่าสังเกตว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันใช่เหรอนะเพราะว่ามันมีการซื้อขายที่แบบว่าคนวงในต้องรู้แน่ๆถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นถูกไหมนี่คือเวลาที่เขาปั๊มขึ้นไปปุ๊บพอปั๊มขึ้นไปเสร็จปุ๊บโอ้โหขึ้นไปแบบแรงมากๆครับหลังจากนั้นนะครับ ข่าวก็ออกตามมาทีหลังภายในเวลาไม่กี่นาทีนะเพราะว่า 16.25 กับ 17 เนี่ย .05 40 นาทีนะก็ทำให้คนที่รอซื้อตามข่าวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้เพราะว่ามันก็มีบางคนที่เล่นฟิวเจอร์หรือว่าซื้อขายตามข่าวก็บอกว่าโอเคข่าวดีก็ซื้อข่าวร้ายก็ขายพวกนี้ครับก็ไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าทำไม เหรียญมันถึงปั๊มได้ก่อนที่จะมีข่าวออกมาเสกซึ่งก็ต้องเป็นคนวงในถูกไหมครับถึงจะรู้ว่าเขาก็เป็นคนที่เจรจาตกลงกันแล้วก็เป็นความลับไม่ได้บอกใครด้วย แต่นะครับข้อตกลงที่เขาตกลงกันแล้วก็บรรลุข้อตกลงกันนะครับในครั้งล่าสุดเนี่ย เขาก็จะต้องยื่นเอกสารภายในวันที่ 12 เดือน 6 ปี 2024 เนาะเพื่อทำการสนับสนุนคำตัดสินครั้งสุดท้ายอันนี้ก็คือต้องยื่นก่อนที่ 12 นะแล้วก็จะมีการตัดสินครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นมาเนาะก็เดี๋ยวเราคงต้องรอไปดูวันที่ 12 นะครับว่าหลังจากนั้นคำตัดสินเขาจะเป็นยังไง 2.0 จะถูกเพิกถอนออกจากกระดานไหมเพราะยังไงศาลเขาก็ต้องสั่งให้นะครับตัว Terra เนี่ยชดใช้แล้วก็คืนเงินให้กับคนที่ประสบปัญหาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ต้องคืนสินทรัพย์หรือว่าเงินทุนทั้งหมดกลับสู่ชุมชนกลับสู่ Luna Classic อีกทีซึ่งถ้าเกิดตัว 2.0 ถูกถอนออกไปเงินทุนกลับคืนมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นแหละครับจะเป็นจุดเด่นสำคัญของ Luna Classic ที่อาจจะ go to the moon ก็ได้ ค่ะต่อมาผมพาไปดูโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์เนาะเพราะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยปฏิเสธการพูดคุยหรือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคริปโตให้กับโดนัลด์ทรัมป์เนาะแต่เขากล่าวว่าจะสนับสนุนสิ่งที่เปลี่ยนอำนาจจากรัฐไปสู่ประชาชนซึ่งคริปโตเนี่ยสามารถที่จะทำได้เนาะเพราะว่าจะให้ประชาชนเป็นคนกำหนดในส่วนของความมั่งคั่งของตัวเองนี่ครับก็เขาอาจที่จะไม่สามารถออกตัวได้แบบเต็มที่แต่จริงแล้วเขาก็สนับสนุนในส่วนของตัวโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าตัวอีลอน มัสก์จะให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์แต่หลังจากนั้นก็ได้มีการออกมาปฏิเสธเนาะซึ่งก็เข้าใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีความลับของเงินเนาะอันนี้ก็เป็นสงครามทางการเมืองเกิดขึ้นแล้วนะอีลอน มัสก์ก็เลยอาจที่จะยังไม่กล้า action อะไรสักเท่าไหร่เดี๋ยวโดนหางแถวไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องสกัดขากันเพราะว่าต้องเรียกคะแนนเสียงต้องทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ดูไม่ดีนะเพราะว่าคนจะได้เลือกตัวเองหรือว่าจะได้แบบมีคดีเยอะๆในช่วงของขัดขาของการหาเสียงนะครับ และข่าวสำคัญอีกข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นเนาะเพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้ที่ผมได้ประกาศไปว่าตัว Baby Doge เนี่ยเขาจะสละในส่วนของสัญญาของตัว BNB แล้วก็ Ethereum แต่ตอนนี้เขาก็เสนอที่จะนะครับไปปรับใช้ตัว Baby Doge บนเครือข่ายของ Solana ซึ่งจะเพิ่มความเร็วแล้วก็ลดค่าธรรมเนียมในการทำงานให้มันดีขึ้นนะซึ่งนะครับสิ่งนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูในส่วนของตัวเหรียญต่างๆ ที่มันอยู่บน Ethereum แล้วก็อยู่บนตัว BNB Chain นะก็ทำแบบเดียวกับที่ตัว Baby Doge ทำเหมือนกันนะแล้วราคาก็ไปได้ดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Lady นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นผมก็จำชื่อไม่ได้นะประมาณ 3-4 เหรียญราคาก็ไปดีมากเลยนะ 2,000 3,000% เลยสำหรับบางตัวนะครับ ซึ่งแต่การที่เขาเปลี่ยนมาใช้ chain Solana ไม่ใช่ว่าตัวเหรียญ Baby Doge ที่ทุกคนถืออยู่มันจะไม่มีมูลค่านะก็คือว่าเนี่ยเขาขยาย chain เพิ่มเติมเพื่อให้มันครอบคลุมมากขึ้น เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าค่าธรรมเนียมของตัว BNB นะครับมันก็แพงแต่ก็ยังแพงน้อยกว่า Ethereum ค่า Ethereum เนี่ยโอ้โหปาไปเป็น100 200เลยนะก็เลยทำให้ตัวเลือกสุดท้ายที่เป็นตัว Solana เนี่ยก็ทำให้คนนิยมใช้แล้วก็สร้างเหรียญมีมกันมานักต่อนักแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเร็วด้วยถูกด้วยนะ แล้วก็มีความนิยมด้วยเพราะว่าเหรียญมีมเนี่ยถ้าเกิดเกิดบนตัว chain ของตัว Solana เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เก็งกำไรได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ข่าวต่อมาครับฮ่องกงประกาศแบนกระดานเทรดคริปโตที่ไม่ได้รับอนุญาตทั้งหมดอย่างเป็นทางการเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีอินเดียถูกไหมแล้วก็มาไทยถูกไหมอันนี้ก็ไปฮ่องกงเหมือนกันนะที่จะแบนกระเป๋าที่ไม่ได้รับอนุญาตจาก SEC หรือว่า SEC เป็นคนรับรองเนาะเพราะว่าหลังจากที่วันที่ 31 เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ กระดานถอนตัวออกไป ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีถึง 22 เจ้าเลยที่ยื่นใบสมัครเข้าไปนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการตัดสินใจถอนออกมานะครับในกำหนดเส้นตายเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งกระดานเทรดที่เหลือทั้ง 6 แห่งเนี่ยอย่างเช่นตัว OKX หรือว่าตัว Huobi KH เนี่ย ตัว Huobi HK เนี่ยก็ได้ถอนตัวออกมาจากตลาดฮ่องกงเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้เหตุผลก็ตามนะครับ แต่ก็กระดานเทรดตัว Gate.hk หรือก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขาจำเป็นต้องปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับ ก่อนที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบของฮ่องกงได้นะ อันนี้ก็ถือว่าหลาย ๆ เจ้าที่เป็นเจ้าใหญ่นะถอนตัวออกมา เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น มันไม่คุ้มค่าหรือว่ายังไง หรือว่าเขาจะสูญเสียนักลงทุนไป เพราะว่าการที่ เหรียญน้อยนะครับ แล้วก็ มีกฎระเบียบขึ้นมามากมายเนี่ยอาจจะทำให้ไม่สะดวกในการให้บริการก็ได้ อย่างเช่น บางคนอาจจะอยากเทรดเหรียญมีมเหรียญออฟคอยต่างๆ ที่แบบมันแรงๆ ก็ไม่สามารถที่จะให้บริการได้ ก็เลยทำให้ค่าธรรมเนียมหรือว่ากำไรที่ได้จากการบริการเนี่ยน้อยลงไปด้วยเลยอาจที่จะไม่คุ้มค่าในการลงทุนก็ได้นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดวันนี้เสียงดูแปลกๆฟังไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ